ก็ขอสวัสดีวันที่ of God of Year ทุกคนด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EgqzX สอง ครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน 24 ชั่วโมงใน Toilet Tower Defense อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับทุกคนเข้ามาตอนแรกเนี่ยขอไปเช็คราคาในตลาดแป๊บนึงนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง แต่พอเห็นว่าไม่มีอะไรมาขายปุ๊บเนี่ยผมก็ขอทำการไปลงในส่วนของเจ้า Endless แล้วก็ขอไปฟาร์มในส่วนของเจ้าใบคัฟเฟอร์ก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นพ่อค้าขายเอากำไรจากใบคัฟเฟอร์นั่นเองครับผม และหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็ทำการเอาใบคัฟเฟอร์ที่ได้ทำการฟาร์มมาเนี่ยไปซื้อในส่วนของกล่องเซนพลาสติกให้หมดไปเลยครับผม และผมก็ได้มารู้นะครับว่าในส่วนของไอที่เป็น Legendary by Cover Cameraman ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โกงมากๆครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขอทำการใช้เงินที่ผมมีอันน้อยนิดเนี่ยทำการไปสุ่มในส่วนของตัวละคร summon ให้หมดเลยนะครับผม ซึ่งก็บอกเลยว่าเกลืออย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรผสมเลยจ้า เกลือล้วนๆครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเอาของเนี่ยมาขายครับทุกคนในส่วนของเจ้าตัวที่ผมไม่ได้ใช้ และผมเนี่ยก็ทำการเอาไปสุ่มอีกสักรอบหนึ่งครับ ดูซิว่าจะได้ไหม ก็ได้เป็นในส่วนของ Camera Attack Helicopter มาอันหนึ่งครับทุกคน ซึ่งก็บอกเลยว่าไม่รู้เนี่ยว่ามันทำอะไรได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนถ้าใครรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกที หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการไปที่ Trading Plaza ครับ แล้วก็ทำการขายในส่วนของเจ้า Saint Patrick Box นะครับ หรือว่ากล่องในส่วนของเจ้า Saint Patrick เนี่ยขายในตลาดครับ ราคา ยี่สิบห้า gem เนี่ยบอกเลยว่าออกแบบรัวๆเลยนะครับทุกคน โอ้โห คือได้กำไรจากในส่วนตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว และหลังจากที่ได้กำไรมาประมาณ สองร้อย แล้วเนี่ย ผมก็ทำการเอามาซื้อในส่วนของเจ้า Cupid Cameraman เพราะคิดว่ามันเนี่ยน่าจะดีต่อตัวผมมากๆครับผม และตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะซื้อในส่วนของ Santa ที วี Man ด้วย แต่ผมเห็นว่าราคาเนี่ยมันกำลังแพงอยู่ ผมก็เลยทำการเดินกลับมาครับ แล้วก็ทำการมาดู stat ในส่วนของ Cupid Camera Woman ผมเนี่ยก็ขอทำการใช้ในส่วนของ Cupid Camera Woman ตัวนี้เนี่ยไปลง Endless เลยละกัน ซึ่งเสียงยิงของมันก็ ชึบ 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 ซึ่งบอกเลยนะครับว่าระยะมันกับ damage เนี่ยค่อนข้างคุ้มกับในส่วนของตัวต้นเกมที่เอาไว้ลง Endless แล้วก็ลงในส่วนของเจ้าหลาย ๆ โหมดเลย และหลังจากที่ผมทำการลงกับชาวบ้านชาวช่องเขาเสร็จเนี่ยผมก็ได้ buy cover แล้วก็เงินมาเพิ่ม และผมเนี่ยก็ขอทำการ เอ เอฟ เค Farm ไปอีกวันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้ว ซึ่งมันมีอัปเดตใหม่มานะครับ คือ Easter นะครับ อีเวนต์ Easter นั่นเองนะครับ แล้วผม เอ เอฟ เค Farm ไปเมื่อคืนนะทุกคนก็ได้เงินมาเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ได้ใบ cover มานะครับ ซึ่งผมเห็นว่าตัวนี้มันโกงครับทุกคน ไอตัวเนี้ย ไอ Rich Plant Camera Man เนี่ย ผมเห็นคนเขาเล่นโกงมากนะ ผมจะซื้อเลยครับ หนึ่งร้อย unit นะครับผมโป๊ะไปเลยครับ เรียบร้อย และที่เหลืออีกเท่านี้เนี่ย ผมก็จะมาซื้อในส่วนของกล่องเซนพลาสติกนะครับ ซึ่งตอนอ่าครั้งที่แล้วผมเอาไปขายใช่ไหม ครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่เอาไปขายนะ ผมจะสุ่มเองแล้วกันนะ ได้มา สิบเอ็ด กล่องนะครับ แล้วก็อีเวนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับ Easter Event เนี่ยผมก็ได้มานะทุกคน อันนี้คืออะไร อ๋อ มันมี part ฟรีด้วยเหรอ อยู่ดีก็ได้ part ฟรีครับทุกคน เอาได้ lucky boots ได้บันกล่อง bunny ครับ อ่ะนะครับ มาลองดูแล้วกัน เราจะเปิด อ่า ตรงนี้มันจะมีเศษใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เศษอันนึงเราเปิดอันนึงก่อน ชึบ อือหือ Lucky Speaker Man <laughs> โอเค ต่อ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 เปิดต่อครับ Open สิบอันเลย ต้องมาสักตัว โอ้โห โคตรเกลือ uncommon หมดเลยครับผม มาแล้วต่อไปเรามาเปิดกล่องใหม่กันนะ Bunny Case นะครับ ชึบ กล่องใหม่ครับ โป๊ะได้อะไร Easter Speaker Man มาครับ เป็นระดับ Epic นะ โอเค ก็สุ่มมาเรื่อยแล้วกัน อันที่สอง อยู่ไหนอะ ได้ Epic เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นที่เหลือผมว่าผมเอาไปขายดีกว่าทุกคน ผมน่าจะเกลือไม่ไหวนะ ผมเอาลง ผมน่าจะต้องซื้อไอ้นี่นะทุกคน Santa ที วี Man ครับ เป็นตัวทำเงินนะครับ เวลาเอาไปลง นี่ไง ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ ราคาโอเคผมซื้อมาเลยแล้วกัน เรียบร้อย ซื้อ Santa ที วี Man มาแล้วครับ ระดับ Mythic โอเค มา เดี๋ยวต่อไปขอไปสุ่ม ขอไปสุ่มต่อแล้วกันนะ ผมมีเงินอยู่ หกพัน นะทุกคน ถ้าไปสุ่มน่าจะสุ่มได้เยอะนะครับ สุ่มได้เจ็ดรอบเลยนะทุกคน auto sell ผมขอ sell พวกอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ มา เกลือครับ รอบแรก รอบที่สอง เกลือ รอบที่สาม เกลือ สี่ เกลือ โอ้ โอ้ เกลือจัดเลย เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอพี่ พี่ต้องออกให้ผมบ้างนะ เดี๋ยว อุ้ย ได้ ยู ที เอส มาครับ ระดับ Mythic เฮ้ย เดี๋ยว ได้ระดับ Mythic มาเฉยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโห อย่างนี้เอาไปลองดิ อย่างนี้ต้องเอาไปลองป่ะ ก็นั่นแหละครับทุกคน หลังจากที่ผมทำการ เอ เอฟ เค แล้วก็ไปสุ่มตัวอย่างนี้จนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็ขอลองมาใช้ในส่วนของตัวที่ผมบอกว่าโกงกันเลยครับ ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาให้เป็น ที อาร์ เอส เลยนะครับทุกคน นี่เลยครับ มันก็จะใช้ในส่วนของไม้กระทางมันนะครับ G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  หอยไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ แล้ว damage มันต่อหนึ่งวิเนี่ยประมาณ พันสองร้อย เลยนะทุกคน แล้วด่านที่ผมไม่เคยผ่านได้เลยเนี่ย อยู่ผมก็สามารถผ่านได้ครับนี่เลยครับทุกคน Mutant Toilet สองจุดศูนย์ เจอในส่วนของไม้คทาวิเศษเข้าไปเนี่ยมงเท่งกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือในส่วนของเจ้า อัปเกรด Titan Speaker Man ที่ผมเพิ่งสุ่มได้มาครับทุกคน แล้วก็ดูครับมันยิงแบบจิ้ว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 โอ้โหโคตรน่ารักผมบอกเลยเลเวลสี่ยิงแบบนี้ครับผม และผมก็ทำการอัพจนเลเวลห้าครับ นี่ก็คือร่างเต็มในส่วนของอัปเกรด Titan Speaker Man นั่นเองครับทุกคน แล้วดูอย่างนี้ครับ แล้วมีในส่วนของเวงเวงเวงอะไรล่ะ วง เอ โอ อี ที่ทำการตีแบบว่าเป็นตีหมู่นะครับทุกคน แล้วก็ทำการปล่อยในส่วนขึ้นเสียงเนี่ยจากตรงกลางหน้าอกออกมาเลยนะครับโหโคตรเฟี้ยวโคตรเท่เลยครับทุกคน และหลังจากนั้นเนี่ย wave ห้าสิบเนี่ยที่ผมไม่คิดว่ามันจะผ่านได้ครับ แต่ลองมาดูกันครับว่าเราเนี่ยจะผ่านกันหรือเปล่า โอ้โห ดูดิสามภาษานะครับผมในส่วนของ สาม อัปเกรด Titan Speakerman บวกกับ The Magician นะครับผมโอ้โหนักเวทมนต์มายากลของเรานะครับโอ้โห ดูดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะหกล้านก็ไม่รอดครับผมและมาถึง wave ห้าสิบสองปุ๊บก็ไม่รอดเช่นเคยครับ ได้มาทั้งหมด สิบเจ็ด ใบ cover กับการเล่น สี่สิบเอ็ด นาทีครับทุกคนเล่นโคตรนาน และหลังจากนี้ผมก็ขอทำการ warp ออกมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่ฟาร์มแล้ว พอฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็เห็นว่าเออผมมีไข่อะไรแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ขอมาเช็คในส่วนของใบ cover แล้วก็ในส่วนของกิจกรรม Easter Event แป๊บนึง แล้วผมเนี่ยก็ทำการมารับในส่วนของ mission นะครับผมที่เป็น pass เนี่ยฟรีหลังจากนั้นผมก็เอาไปซื้อกล่องครับแล้วก็เอามาทำการขายมาทำกำไรนั่นเองครับผมมี ยี่สิบ ในตลาดเราขาย สิบเก้า ครับผมไม่ได้จะแบบว่าเราจะขาดทุนอะไรกี่บาทนะผมขอแค่ขายออกพอครับตอนนี้ทุกคน ผมก็ทำการขายไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยก็ได้กำไรมาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ทำการไปลงต่อครับแล้วก็มาซื้อใบ cover ต่อ พอซื้อในส่วนของกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ซื้อ luck boost มาสักหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อว่าดวงเราเนี่ยจะดีแบบคนอื่นเขาบ้าง และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการไปสุ่มครับผมก็ทำการสุ่มแบบไม่คิดว่าจะได้อะไรนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ผมได้กันเลยครับผมว่าผมจะได้ตัวอะไร สุ่มไปเรื่อยๆครับเออ epic มาอะไรแบบนี้เนี่ยก็ดีใจแล้วนะทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆกันครับผมอืมก็ยังได้ epic อยู่ครับผมมาสุ่มกันไปเรื่อยๆเลย ขอทำการเอา epic เก็บไว้สักตัวครับแล้วก็ได้ในส่วนของ Laser Gun Cameraman ระดับ Legendary มา หลังจากนั้นผมก็สุ่มไปเรื่อยๆครับเนื่องจากผมเนี่ยมีเงินเยอะมากหลังจากที่ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มมานะทุกคนปึ๊บผมก็ทำการสุ่มไปเรื่อยๆเลยครับสุ่มไปเรื่อยจนกว่าจะหมดครับทุกคนตอนนี้ผมน่าจะสุ่มได้อีกประมาณกี่ครั้งอีกหกครั้งใช่ไหมขอสุ่มไปเรื่อยเลยกันนะครับตอนนี้ เออก็ตอนแรกเนี่ยสุ่มไปเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจนกระทั่งผมได้ในส่วนของอัปเกรด Titan Cameraman มาทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมตกใจมากครับไม่คิดว่าผมจะได้ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมอัปเกรด Titan Cameraman เนี่ย มันอยู่ประมาณเป็นแบบว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าแบบเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆเลยนะครับ อัปเกรด Titan Cameraman นะครับผมหรือว่าเขาจะเรียกกันว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าตัวนี้เขาเรียกกัน ยู ที ซี หรือเปล่านะไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้ไหมหรือว่าจะต้องเป็นในส่วนของอัปเกรด Titan Cinema Man ถึงจะเรียกว่า ยู ที ซี นะเออเอาเป็นว่าถ้าใครบอกเนี่ยก็ ลองบอกผมได้นะครับทุกคนแต่คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็น ยู ที ซี เหมือนกันไหมเออถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับคือผมไม่รู้เหมือนกันนะที่เขาเรียกกัน ยู ที ซี ยู ที ซี เนี่ย โอเคครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขอทำการแล้วก็ขอทำการเคลียร์ของสักเล็กน้อยครับทุกคนแล้วก็ทำการมาสุ่มให้เงินหมดเกลี้ยงไปเลยครับเผื่อจะได้อัปเกรด Titan Cinema Man มาหลังจากนั้นผมก็เอาไข่ที่ผมทำการสุ่มได้มาเนี่ยนะครับมาทำการซื้อครับผมในส่วนของเจ้า Bunny Create และผมเนี่ยก็ทำการไปขายในร้านค้าเหมือนเดิมครับทำกำไรแบบรัวๆครับดูซิว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ครับทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยก็ทำการเอาในส่วนของเจ้ากล่องเนี่ย Bunny Crate เนี่ยนะครับผมไม่ได้ขายหมดนะทุกคนผมก็ทำการเหลือไว้ในตัวไว้บ้างครับเนื่องจากผมเนี่ย จะประลองดวงซะหน่อยครับทุกคนเพราะเรายังมี luck boost อยู่ครับเผื่อจะได้ในส่วนของตัวที่มันเป็นระดับ godly มาบ้างขอทำการเปิดทั้งหมดสิบกล่องไปเลยครับทุกคนดูซิว่าเราจะได้อะไรฮึบสิบกล่อง ปึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้โห ทุกคนเกลือจัดเลยครับทุกคนแต่ละตัวที่ได้มาและหลังจากที่ผมคิดว่าเออถ้าสุ่มไปเนี่ยก็คงเกลือไม่คุ้มแน่นอนผมก็เลยทำการเอากล่องเนี่ยไปขายทำกำไรดีกว่าครับผมและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผมก็ทำการขายจนได้กำไรมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ได้ในส่วนของเจ้าอัปเกรด Titan Cameraman มาเนี่ยก็ขอไปประเดิมในส่วนของโหมด Endless กันสักหน่อยละกันครับดูซิว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับทุกคนเราก็ขอลองเข้าไปเล่นกันเลยละกันครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนนี้ผมอัพจนถึงเลเวลสี่แล้วทุกคนมันยิงในส่วนของเลเซอร์ตรงกลางแล้วก็เป็นปืนเลเซอร์ครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ครับทุกคนแล้วตีวงเนี่ยแทบจะเกือบทั้ง map เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีในส่วนของเจ้าวงที่เป็นวงเล็กด้วยนะครับซึ่งวงที่เป็นวงเล็กเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตีทะลุหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะทุกครับทุกคนนี่ครับก็ยิงประมาณนี้แหละครับในส่วนของขั้น สี่ แล้วนี่ก็คือในส่วนของอัปเกรด Titan Cameraman เลเวลหกครับก็จะมีในส่วนของเจ้าวง เอ โอ อี เล็กๆมาตรงนี้พร้อมกับใช้ปืนเนี่ยยิงแค่นี้เลยครับทุกคนจากยิงเลเซอร์เนี่ยกลายเป็นเหลือยิงปืนและนี่ก็คือในส่วนของอัปเกรด Titan Cameraman เลเวลที่เจ็ดครับผมก็จะมีในส่วนของ minigun เนี่ยอยู่ที่บ่าครับทั้งหมดสองฝั่งเลยซึ่งบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ครับพร้อมกับขยายวงแบบกว้างมากๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันเลยครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับทุกคนปุ๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของค้อนมาอีกมือหนึ่งครับเอาไว้ช่วยทุบครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันทุบไกลขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหทุบอยู่กับที่นั้นแต่ว่าน่าจะทุบเต็มวงหรือเปล่าถ้าใครรู้เนี่ยช่วยบอกผมทีนะครับทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขอทำการเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยที่ไม่รู้เนี่ยว่ามันจะจบไปที่ตอนไหนก็ขอเล่นไปเรื่อยเลยแล้วกันครับจนกระทั่งมาถึงในส่วนของ wave ที่ห้าสิบเอ็ดผมก็ได้ทำการแพ้ครับทุกคนนี่ครับ Scientist Toilet มันกลับมาตรงนี้เฉยเลยครับทุกคนและก็เรียบร้อยครับผมในส่วนของคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับและ 24 ชั่วโมงเนี่ยใน อี พี หน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวค่อนข้างมาเยอะแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะทำต่อได้หรือเปล่า